ลูกปืนมวล สิบ กรัม ยิงออกไปในแนวระดับ เข้าชนแท่งไม้มวล สอง กิโลกรัม และฝังติดในแท่งไม้ หลังชนแล้ว ระบบของแท่งไม้จะเคลื่อนที่ไปบนพื้นราบฝืดได้ระยะไกลสุด ศูนย์จุดห้า เมตร ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างแท่งไม้และพื้นเป็น ศูนย์จุดสี่ จงหาความเร็วของลูกปืนก่อนกระทบแท่งไม้ เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะวาดรูปก่อน เพื่อการง่ายในการทำโจทย์ครั้งนี้นะครับ ลูกปืนมวล สิบ กรัม ยิงออกไปด้วยความเร็วค่าหนึ่งให้เป็น u ชนกับแท่งไม้มวล สอง กิโลกรัม และฝังติดในแท่งไม้ในภายหลัง และทำให้แท่งไม้เคลื่อนที่ไปได้ ศูนย์จุดห้า เมตร สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์มิวเป็น ศูนย์จุดสี่ แสดงว่ามีแรงเสียดทาน โดยมิวเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นี่คือสิ่งที่เราวาดออกมาได้จากโจทย์นะครับ จงหาความเร็วของลูกปืนก่อนกระทบแท่งไม้ ซึ่งโจทย์ต้องการหา u นั่นเอง ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องหาความเร็วปลายที่แท่งไม้กับกล่องแท่งไม้กับกระสุนเคลื่อนที่ไปได้ก่อน เราจึงสามารถหาความเร็ว u ได้ โดยตรงนี้เราจะใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัม และจากตรงนี้เราจะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานช่วย เราจะมาดูกันนะครับ สูตรพลังงานที่ว่าที่จะมาใช้ในการหาความเร็ว v ตรงนี้ก็คือสูตร E K สอง เท่ากับ E K หนึ่ง บวก W จากหนึ่งไปสอง โดยสูตรนี้เป็นสูตรพลังงานที่เราจะใช้ช่วยในการหา V ตรงนี้ได้ สูตรนี้จำไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้สูตรนี้ และอีกสูตรหนึ่งที่เราใช้ในเรื่องนี้ก็คือ สูตรอนุรักษ์โมเมนตัม ซึ่งคือซิกมา p ก่อนชน จะเท่ากับซิกมา p หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดก่อนชน จะเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดหลังชน อันนี้ก็จำเช่นกันครับ เราจะเรียกกฎตรงนี้ว่า กฎ อนุรักษ์ พลังงาน หลังจากได้สูตรที่จะใช้ในข้อนี้แล้ว เราจะมาดูวิธีการทำนะครับ เริ่มเลยเราจะใช้ อี เค สอง เท่ากับ อี เค หนึ่ง บวก W จากหนึ่งไปสองก่อน อี เค สอง เท่ากับ อี เค หนึ่ง บวก W จากหนึ่งไปสอง ความหมายของสูตรนี้ก็คือ อี เค สอง คือตอนสุดท้าย พลังงานจลน์ตอนสุดท้าย เท่ากับพลังงานจลน์ตอนแรก บวกงานที่ทำระหว่าง สอง ตอน โดยตอนแรก จะเห็นว่า วัตถุมีความเร็วคือ v ซึ่งเราต้องการหา ตอนแรกคือ อี เค หนึ่ง ก็คือ หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง และตอนสุดท้าย วัตถุหยุดนิ่งที่ ศูนย์จุดห้า เมตร แสดงว่ามีความเร็วคือ ศูนย์ แสดงว่า อี เค สอง ไม่มีพลังงานจลน์จึงเป็น ศูนย์ โดยที่ ตรงนี้มีงานของแรงเสียดทานมาต้าน โดยงานของแรงเสียดทานเนี่ย เราจะให้เป็น ดับเบิลยู เอฟ จะเท่ากับ แรงเสียดทานคูณกับระยะทาง แต่เนื่องจากงานของแรงเสียดทานเป็นลบ เราจึงแปะลบไว้ข้างหน้าด้วย โดยตรงนี้ก็จะได้เป็น ลบของ F คูณ S เพราะมีงานจากแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวข้อง จะได้ว่า หนึ่งส่วนสอง m v กำลังสอง เท่ากับ F คูณ S จะได้ว่า v กำลังสองเท่ากับ สอง F คูณ S ส่วน m โดยที่ สูตรของแรงเสียดทานคือ F เท่ากับ มิว n อันนี้เป็นสูตรของแรงเสียดทานนะครับ โดยที่โจทย์กำหนดมิวมาให้คือ ศูนย์จุดสี่ และ n ในที่นี้คือแรงปฏิกิริยา ซึ่ง n จะเท่ากับ mg ได้ว่าเท่ากับ มิว mg เราจึงได้ v กำลังสองเท่ากับสองคูณมิว mg คูณกับ s คือระยะทาง หารด้วย m โดย m สามารถตัดกับ m ได้หมด จะได้ว่า v กำลังสองเท่ากับสองมิว gs เมื่อเราแทนค่าลงไปนะครับ โจทย์กำหนดมาให้มิวคือ ศูนย์จุดสี่ g คือ สิบ s คือระยะทางคือ ศูนย์จุดห้า เมตร คิดเลขออกมาจะได้เท่ากับสองคูณสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบคูณ ศูนย์จุดสี่ จะเป็นแปด แปดคูณ ศูนย์จุดห้า จะเป็นสี่ จะได้ว่า v กำลังสองเท่ากับสี่ v เดียวจะเท่ากับสอง เราสามารถหาค่า v ตรงนี้ออกมาได้ เท่ากับสองเมตรต่อวินาที หลังจากนั้นเราต้องการหา u เราจะใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมช่วย กฎอนุรักษ์โมเมนตัมช่วยในการหาตรงนี้นะครับ ซึ่งกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ย สูตรก็คือ ซิกมา p ก่อนชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดก่อนชน จะเท่ากับซิกมา p หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดหลังชน โดยก่อนชนเนี่ย ก็จะมีโมเมนตัมของกระสุนปืน ก็คือ สิบ ซึ่งเราจะหาร หนึ่งพัน ให้ทำเป็นหน่วยเป็นกิโลกรัม เนื่องจากโจทย์กำหนดมาว่า สิบ กรัม มีความเร็ว ซึ่งเราไม่ทราบค่า เรากำหนดให้เป็น u เราต้องการหา จะเท่ากับโมเมนตัมหลังชน ก็จะมีมวลลูกปืน สิบ กรัม บวกกับมวลแท่งไม้อีก สอง กิโลกรัม จะได้เป็น สิบ ส่วน หนึ่งพัน บวกกับ สอง กิโลกรัม คูณกับความเร็วทั้งหมด ซึ่งเราหามาได้เมื่อกี้นี้คือ สอง เมตร ต่อวินาที เราต้องคิดเลขออกมาเพื่อหาค่า u โดยเราจะได้ u เท่ากับ สิบ ส่วน หนึ่งพัน บวก สอง คูณกับ สอง หาร สิบ ส่วน หนึ่งพัน จะได้ u เท่ากับ หนึ่ง บวก สอง ส่วน สิบ หาร หนึ่งพัน คูณกับ สอง ตรงนี้จะได้เป็น หนึ่ง บวก สอง คูณ หนึ่งพัน หาร สิบ คูณกับ สอง ยังไม่จบเราต้องการหาคำตอบออกมา จะได้เป็น u เท่ากับ หนึ่ง บวก สองร้อย คูณกับ สอง เป็น สองร้อยหนึ่ง คูณกับ สอง จะเท่ากับ สี่ร้อยสอง เมตรต่อวินาที คือความเร็วของกระสุนปืนในตอนแรกตรงนี้ ตรงนี้ จะได้ออกมาคือคำตอบ สี่ร้อยสอง เมตรต่อวินาทีครับ โดยเราจะมาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อื่นเลย ลูกปืน มวล สิบ กิโลกรัม ยิงออกไปในแนวระดับ เข้าชนแท่งไม้มวล สอง กิโลกรัม และฝังติดในแท่งไม้ หลังชนแล้ว ระบบของแท่งไม้จะเคลื่อนที่ไปบนพื้นราบฝืด ได้ระยะไกลสุด ศูนย์จุดห้า เมตร ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างแท่งไม้และพื้นเป็น ศูนย์จุดสี่ จงหาความเร็วของลูกปืนก่อนกระทบแท่งไม้ โดยเราจะมาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยก่อนอื่น เราจะวาดรูปออกมาก่อน เพื่อการง่ายในการทำโจทย์ข้อนี้ โดยลูกปืนมวล สิบ กรัม จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เราไม่ทราบค่า โดยกำหนดให้เป็น u ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหา ตรงนี้นะครับ โจทย์ต้องการหาตรงนี้ พุ่งเข้าชนกับแท่งไม้มวล สอง กิโลกรัม โดยตอนหลังชนจะติดกันไป ด้วยความเร็วที่เราไม่ทราบค่าอีกเช่นเคย โดยเราจะกำหนดให้เป็น v และจะไปหยุด หลังจากผ่านไปแล้ว ศูนย์จุดห้า เมตร โดยจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อมีแรงเสียดทานมาต้าน ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้ว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคือ ศูนย์จุดสี่ คือค่ามิวคือ ศูนย์จุดสี่ เมื่อเราวาดรูปออกมาได้ทั้งหมดนี้แล้ว เราจะสามารถหาได้ด้วยสูตรสองสูตร หนึ่ง คือ อี เค สอง เท่ากับ อี เค หนึ่ง บวก W จากหนึ่งไปสอง อันนี้คือสูตรพลังงาน อีกสูตรหนึ่งคือ ซิกมา P ก่อนชน เท่ากับซิกมา P หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมก่อนชน เท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชน อันนี้จะเรียกว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัม เราจะมาดูวิธีการหากัน ก่อนอื่นเราจะใช้กฎของพลังงานช่วยในการหาก่อน โดยเราต้องหาค่า v ตรงนี้ให้ได้ จากสูตรพลังงานก็คือ อี เค สอง เท่ากับ อี เค หนึ่ง บวก W จากหนึ่งไปสอง โดยในตอนแรก วัตถุมีความเร็วที่เราต้องการหาค่า v คือหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง หลังจากนั้นเมื่อผ่านแรงเสียดทานไป วัตถุจะมีความเร็วเป็นศูนย์และหยุดนิ่งผ่านหลังจากผ่านไป ศูนย์จุดห้า เมตร หมายความว่า อี เค ที่สอง ตอนในตอนท้ายเนี่ยจะเท่ากับศูนย์ เนื่องจากวัตถุไม่มีพลังงานจลน์ และก่อนจะไปถึงนั้นได้ จะมีงานที่เกี่ยวข้องก็คืองานของแรงเสียดทานมาต้าน ซึ่งก็คือ W ของ F ก็คือลบ F คูณกับ S เนื่องจากเป็นแรงต้านจึงมีค่าเป็นลบ ก็ลบกับ F คูณ S จะได้ว่าหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง เท่ากับ F คูณ S จะได้ว่า v กำลังสองเท่ากับ สอง F คูณ S หาร m โดยที่สูตรของแรงเสียดทานก็คือ F เท่ากับ mu n โดยที่ n คือแรงปฏิกิริยา ซึ่งในที่นี้คือ mg จะได้ว่า F เท่ากับ mu mg เราจึงแทน mu mg ลงไปใน F ได้เป็น สอง คูณ mu mg คูณ S หาร m จะได้ว่า สอง mu gs เท่ากับ v กำลังสอง เมื่อเราแทนค่า mu ลงไป ศูนย์จุดสี่ แทนค่า g สิบ แทนค่า s ศูนย์จุดห้า จะได้เป็น สี่ v กำลังสองเท่ากับ สี่ v เดียวจะเท่ากับ สอง เราสามารถหาค่า v ตรงนี้ออกมาได้ ทำให้เรารู้ว่าค่า v คือ สอง เมตรต่อวินาทีได้ หลังจากนั้น เราจึงสามารถหาค่า u ได้ โดยเราจะใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมช่วยในการหา กฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือซิกมา p ก่อนชนเท่ากับซิกมา p หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมก่อนชน เท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชน โดยก่อนชนมีความเร็วของลูกกระสุนปืน คือ สิบ ความเร็วคือ u มวลคือ สิบ กรัม ซึ่งเราต้องทำให้เป็นกิโลกรัมโดยการหารด้วย หนึ่งพัน จะเท่ากับ โมเมนตัมหลังชนก็คือ เนื่องจากโจทย์บอกว่าวัตถุติดกันไป หมายความว่ามวลรวมกันก็คือมวลของลูกกระสุนรวมกับมวลของแท่งไม้ คูณกับความเร็วซึ่งเราหามาได้เมื่อกี้คือ สอง เมตรต่อวินาที เราจะได้ว่า u เท่ากับ สิบ ส่วนพันบวกสองคูณกับสองหารด้วย สิบ ส่วนพัน เมื่อเราพยายามคิดเลขออกมา โดยวิธีการตัดเศษส่วนต่างๆ ที่เราได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่เล็กๆ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ และสุดท้ายจะได้เป็น หนึ่งบวกสองร้อยคูณกับสอง ก็คือ สองร้อยหนึ่งคูณกับสอง จะเท่ากับ สี่ร้อยสอง เมตรต่อวินาที คือความเร็วของกระสุนปืนตอนแรก เป็นคำตอบของข้อนี้ครับ